อ๋อนี่ก็ได้ลูกแล้ว <laughs> สะสมดราก้อนบอลครบ7ลูกนะได้เทพเจ้ามังกรมันขี่เนี่ย
ซื้อท่าฟิวชั่นมาป่ะ
ท่าฟิวชั่นไม่ได้ซื้อพี่ แต่ผมเคยเห็นแล้วมันก็แค่ฟิวชั่นกันเสร็จแล้วก็จบไม่มีอะไร ก็คือเอานิ้วจิ้มกันน่ะเหมือนในการ์ตูนอ่ะเสร็จแล้วก็มีแสงวิ่งแล้วก็จบแค่นั้นอ่ะแล้วก็เลิก ต่างคนต่างไป <laughs> ผมนึกว่ามันจะแปลงร่างเป็นอะไรได้ไง แบบแปลงน่าจะแปลงเป็นอะไรเบฮิโต้เหรอจำไม่ได้ละ ที่มันฟิวชั่นกันน่ะ น่าจะเป็นเบฮิโต้ ไม่รู้กันพอหลังๆผมไม่ได้ดูแล้ว ดูแค่เซลล์อะเซลล์ตายก็ไม่ได้ดูแล้ว พี่ไม่กด ทีเดียวครบ <coughs> โอ้นี่มันอันแรกเลยนี่ quest ไอ้ดราก้อนบอลดาวเดียวนั่นน่ะ โอ้
นกได้มังกรยัง
อะไรนะพี่
มังกรขี่อ่ะ
ย่างเพิ่งได้ดราก้อนบอล3ลูกเอง
อ๋อ
ต้องได้ดราก้อนบอลครบ7ลูกไง มันก็น่าจะได้พร้อมกันหมดแหละ quest มันมาทีละวันละ quest อ่ะ ไอ้วันละลูกอ่ะดราก้อนบอลอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวบ่าย 3นี่ลูกที่4ก็มาเนี่ยดราก้อนบอลลูกที่4
อ้าวโวยเอ้ยตก ยาว ฮะ ดาร์คเวเดอร์เหรอ
เอาดาร์ธเวเดอร์ตามมาดิเดี๋ยวลงไปช่วยเดี๋ยวลงไปช่วย มันตามไอ้นิกมา ตาย เฮ้ยมีลูกน้องมีสองตัว เฮ้ยตัวนี้มันยิงเราวะ เฮ้ยมันยิงเราพี่ยิงเลย ไอ้เวเดอร์ตัวเดียวทำปวดเลย เฮ้ยลูกแก้วลูกแก้ว
คิว
แล้วเสียงปืนอาจจะเรียก เพื่อนมาหา ทำไมขนาดดาบและเซเบอร์ยังฟันไม่พังเลยเซฟเนี่ยโคตรหนา
นิกมันใช้กันกระสุนได้นะปัด
ปัดกระสุนได้ ถ้าใช้คล่องๆอะโคตร OP อ่ะ โอ้โหมียาโคตรใหญ่โคตรเดียวกันเนี่ย ตายแล้ว มาแล้ว เผยศัตรูแล้วเดี๋ยวเอากล่องใหญ่ไปด้วยดีกว่าเผื่อฉุกเฉิน ศัตรูอยู่ตรงริมน้ำเนี่ย
อยู่ไกล
ไม่มันไม่ไกลเท่าไหร่ที่มันก็จะมาหาเราเปล่านะ ไปนะ ลงไปที่ตลิ่งแล้ว โอ้โห สลิงมีสองกล่องรอบนี้
หน้ามีคน
เฮ้ยมีคนนะ
มีคน
เฮ้ยมีอีกยิงอยู่ เสียงปืนมาจากทางนู้นอ่ะ เห็นไหม150อ่ะ
ระวัง
ยิงอะไรอยู่ไม่รู้อ่ะ150อ่ะ
เป็นกระสุนก่อน
เฮ้ย เจอแล้ว
ตาย
ตาย
มีไหม
ตายแล้วพี่ ผมตามมาตัวนึง มีตัวเดียวก็ไม่รู้นะ อ๋อมันยิงกับพวกอื่นอยู่นี่หว่า ของกระสุน ทุบแม่งก็เปิดยากเกิน
ดูโอ้โหแม่งหนีไปนู่นแล้ว
อ๋อแสดงว่าตีป๊อต ถ้าเป็นตีนี่แม่งวิ่งหาแล้วน่ะ ปล่อยแม่งเลย
หากระสุนกันแป๊บนึงไม่มีเลย
ใช่ ผมก็ไม่มี
กันมีซื้อตรงมีซื้อตรงบาวตี้เกิด
กล่องเครื่องมือมันก็ได้กระสุนเหมือนกันนะพี่นะ เฮ้ยยิงอะไร
หมาแม่งเยอะเลยกัน
ขายแอสเซาดีด้วย พอ เฮ้ยมีคนใช้เมฆสีทองอ่ะอยู่ตรงนั้นอ่ะ ลอดลงตรงยอดเขา เอาไงพี่บาวตี้ต่อเอ้ยบาวตี้ยังไม่หมดนี่หว่า ไปไหนดิ
ไปไหนแล้ววะ
ไปไหนดิถ้าไม่มีไปไหนก็เข้าวงดีกว่า
เข้าวงไปบาวตี้ไปนู่นเลย
โอ้โหไปอยู่ริมสุดนู่นเลย ไปเราไปเข้าเราไปตรงเหมืองไงไปเข้าวงด้วย ไม่รู้นะพาไปตายอย่าว่ากันนะ
เออ
ผมว่าเกมเนี่ยดีสุดแล้วไม่หัวไม่ร้อนเกมอื่นแพ้หัวร้อน เมื่อกี้ผมเห็นมีคนใช้เมฆสีทองล่อนลงแถวเนี้ยระวังนะ อยู่ในวงไว้ก่อนก็ได้พี่เดี๋ยว ถามของไว้ก่อน ต้นไม้ใครวะ อ้าวไอ้เหี้ยไม่ถึง อยู่ในวงพี่เราอะ หรือพี่จะล่อนอย่างนั้นก็ได้ล่อนไปเรื่อยเดี๋ยวก็ครบเองอะ ของผมอีกหน่อยนึงจะได้ไอ้เบ่งพลังแล้วนะเนี่ย ไอ้ท่าเบ่งพลัง หมดเวลา มี bounty ใหม่ตรงนี้เหรอ โอ้โหกระสุนอื้อเลยอันนี้ เฮ้ยวงจะมาอีกขึ้นที่สูงดีกว่า
เฮ้ยมีคนมามีคนมา รถมาคนมา
อ๋อโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว ล่วง เมค่าเมค่าไอ้สัตว์ หัวยัง ไอ้ตัวอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างตรงนู้นตรงนู้น เคาน์เตอร์สเตนเคาน์เตอร์สเตน ยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไป ล่วง ไอ้ตัวอยู่นี่ตรงนี้มาแล้วมาแล้ว ล่วง reload แป๊บนึง โอ้ยปืนม่วงปืนม่วง โอ้ยมีอะไรอยากได้เลยอะ เอาดีเหรอวะ ลูกแก้วไม่น่าได้ใช้แล้วล่ะ พี่ขึ้นมาอยู่ที่สูงนี่หว่า วงบีบแล้ว
อ่า
เฮ้ยนกม่วงนกม่วงนกม่วง ใบเหียบินไปแล้ว ได้แล้วแอสเซล เอ้าเห็นนั่นมันปล่อยไม่ค่าไม่ค่าอยู่ไปไหนแล้ววะ นู่นยิงอยู่นู่น ปล่อยมันยิงกันไปก่อน
นี่วงบีบแล้วนะ
โหลให้พร้อม เดี๋ยวนั่งดีๆก่อนนี่ดูดี ตะกี้มันยิงจากทางนู้นน่ะนั่นน่ะ ใครขี่แม่สีทองมา
นิก
โอเค นู่นวิ่งอยู่แถว ได้ยินเสียงปืนแถวนู้นน่ะ แต่ยังไม่เห็นตัวเอาเห็นแล้วเห็นแล้วนู้นเห็นอยู่นู้น เปิดประเดิมแล้ว ล้มตัวหนึ่ง เก็บตัวล้มหน่อยพี่
เก็บแล้ว อยู่หลังรถอยู่หลังรถชุบ หลังรถชุบ
อ้าว
อ้าวเฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย
โอ้สุดยอดอะ
ไอ้เหี้ยที่หนึ่งแบบงง
ขั้นสาม โอ้ยโอ้ยิงไปไม่กี่ตัวเองเนี่ยยิงไปกี่ตัวแปดตัวเอง
ไอ้เหี้ยลืมดูคนเหลือกี่คนไม่ได้ดูเลย
ที่หนึ่งแบบงงๆพี่รอบนี้